นี่คือบรรยากาศในตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลา ในพื้นที่ตำบลอ่างศิลาอำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี ที่มีการจำหน่ายอาหารทะเลสดๆ หลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นกุ้ง ปู หอย ปลาทะเล ปลาหมึก นอกจากนี้ยังมีการจำหน่ายสินค้าอาหารพื้นบ้านของฝากอื่นๆอีกด้วย ซึ่งตลาดแห่งนี้นับเป็นแหล่งรวมอาหารทะเลขนาดใหญ่ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดชลบุรีอีกแห่งหนึ่ง ที่นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในพื้นที่จังหวัดชลบุรี จะต้องแวะซื้อของทะเลสดๆที่นี่ไปรับประทาน บางคนก็ซื้อไปทานที่ชายหาดบางแสน เพราะจากจุดนี้อยู่ไม่ไกลจากบางแสนมากนัก และบางคนก็จะแวะซื้อหลังจากที่ท่องเที่ยวเสร็จแล้วนำกลับไปเป็นของฝาก หรือจะซื้อแล้วรับประทานที่ตลาดเลยก็ได้ เนื่องจากที่นี่เขามีบริการปรุงสุกให้ทั้งต้ม นึ่ง ย่าง เพียงกิโลกรัมละ 20 บาทเท่านั้น อีกทั้งยังมีการจัดพื้นที่ไว้ให้สำหรับนักท่องเที่ยวได้สามารถนั่งรับประทานอาหารภายในตลาดได้อีกด้วย ตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลา นับเป็นตลาดอีกแห่งหนึ่ง ที่ให้ความสำคัญกับความสะอาด ความสด และก็คุณภาพของอาหาร โดยจะมีการจัดตาชั่งกลาง เพื่อให้ผู้ที่มาใช้บริการสามารถนำของที่ซื้อภายในตลาดมาชั่งเพื่อตรวจสอบว่าน้ำหนักตรงกับที่ซื้อหรือไม่ ทั้งยังมีการเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวผู้ใช้บริการสามารถร้องเรียน หากได้รับอาหารที่ไม่มีคุณภาพของไม่สด โดยสามารถแจ้งมาได้ที่เพจ Facebook ตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลา ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่รับเรื่องและก็ตรวจสอบพร้อมกับเคลมสินค้าให้กับลูกค้าทันที นอกจากนี้ยังได้มีการประสานงานกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเข้ามาตรวจสอบเรื่องของสารปนเปื้อนอยู่เป็นประจำ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าพ่อค้าแม่ค้ามีการจัดการอาหารอย่างถูกสุขลักษณะ และเพื่อให้ลูกค้านั้นได้รับของที่สดใหม่มีคุณภาพอย่างแท้จริงครับ
สำหรับความเป็นมาของตลาดประมงพื้นบ้านแห่งนี้นะฮะ ในการที่จะทำตลาดตรงนี้ส่วนนี้เข้ามาเนี่ยก็เริ่มต้นจากว่าประชาชนในพื้นที่ของชาวอ่างศิลาเนี่ยส่วนใหญ่มีอาชีพประมงนะครับ คือครอบครัวประมงมีทั้ง ชาวบ้านที่มีเรือนะครับ เรือจับ สัตว์น้ำทางทะเล เรืออวนปูนะครับ เรือ อวนต่างๆนะฮะเรือวางลอบปูอะไรต่างๆนะฮะรวมทั้งเรือไดหมึกนะครับ เพื่อจับสัตว์น้ำทางทะเลมาขาย เสร็จแล้วก็ให้ทางภรรยาที่อยู่ที่บ้านเนี่ยเป็นผู้ค้าขายจนหนักเข้าการรวมตัวของกลุ่มแม่ค้าในพื้นที่เนี่ยมีมากขึ้นจนกลายเป็นรูปแบบของตลาด ส่วนใหญ่ก็จะอยู่บนสะพานปลานะครับแห่งที่เก่า แต่เนื่องจากสะพานปลาเนี่ยมีอายุเกือบ 40 ปีนะฮะโครงสร้างของสะพานปลานี่ก็ ค่อนข้างจะชำรุดเนื่องจากมีซัลเฟตไปจับเป็นสนิมในเหล็กนะโครงสร้างก็ไม่แข็งแรงนะครับ ทาง ท่านอดีต ท่านนายกวินัยนะครับซึ่งอดีตท่านเป็นกำนันครับรวมกับท่านกำนันอนุกูลนันทกิจครับเล็งเห็นว่า ถ้าเกิดจะก่อสร้างเนี่ยเราก็คงต้องมาสร้างตลาดแห่งนี้เพื่อรองรับให้แม่ค้าได้มีที่ค้าขายเพราะว่าอาหารทะเลเนี่ย เราต้องหากันทุกวันเพราะมันเป็นอาชีพนะครับแล้วถ้าไม่มีที่ค้าขายจะทำยังไงก็เลยต้องมาสร้างตลาดแห่งนี้เพื่อรองรับในการที่จะรื้อสะพาน ปลาแห่งเก่านะฮะปรับปรุง นะครับก็เลยมาสร้าง พอสร้างเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเน้นในส่วนของการส่งเสริมอาชีพนะครับของคนในพื้นที่ของชาวอ่างศิลานะครับนอกจาก มีอาหารทางสินค้าทางทะเลแล้วเนี่ยยังมีอัตลักษณ์ขนมประจำท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นขนมลำเจียกขนมเลไลนะครับรวมทั้งฮักจื้อไข่แมงดาขนมหวานต่างๆข้าวตูข้าวตอกครับที่เป็นอัตลักษณ์ของชาวอ่างศิลาที่เรามีขนมพื้นบ้านอยู่นะครับให้มาส่งเสริมการขายที่นี่นะครับแล้วก็ช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจในชุมชนของเรานะครับให้มีกินดีอยู่ดีในพื้นที่นะครับรวมทั้ง เน้นย้ำไปถึงเรื่องในการตรวจสอบคุณภาพของอาหารซึ่งเราจะมีทางสาธารณสุขนะครับของทางเทศบาลเมืองอ่างศิลาเนี่ยมาตรวจสอบเรื่องสารปนเปื้อน นะครับที่มาปนเปื้อนในอาหารแช่แข็งต่างๆไม่ว่าจะเป็นหมึกหรือกุ้งที่แช่มาเนี่ยฮะเราก็จะมีการตรวจสอบนะครับ แม้แต่น้ำจิ้มเราก็ที่นี่เราจะเน้นเรื่องของการใช้น้ำมะนาวสด นะครับ มาทำน้ำจิ้มทำให้รสชาติอาหารเราอร่อยขึ้นนะครับคือยืนยันได้เลยว่านักท่องเที่ยวมารับซื้อของสินค้าที่นี่เป็นสินค้าที่ถูกนะครับแล้วก็ได้ไฟความสดครับและรสชาติดีนะครับ ครับผม
นอกจากนี้ก็คือยังมีเรื่องของการ ดูแลเรื่องของบริการหลังการขายด้วย
ใช่ครับคือบริการหลังการขายเนี่ยถ้าลูกค้าที่ซื้อของที่นี่กลับไปในแต่ละล็อกนะครับก็จะมีชื่อของเจ้าของล็อกนะครับและบางล็อกที่ผมสั่งทำไว้ก่อนคือจะมี QR code ถ้าคุณสแกน QR code กลับไปได้เลยนะครับว่าซื้อสินค้าจากร้านไหนถ้ามีปัญหาสิ่งใดคุณก็แจ้งมาในเพจทางเจ้าหน้าที่ของทางตลาดเนี่ยก็จะบริการเคลมคืนให้กับท่านและตรวจสอบเหตุผลข้อมูลในความเป็นจริงนะครับเราก็ดูแลอย่างดีครับครับ
ค่ะถ้าพูดถึงความสดใหม่ของอาหารทะเลของที่เนี่ยค่ะ
ครับ
เราการันตีได้เลยไหมคะ
กล้าท้าเลยครับเพราะนี่เราเน้นเลยว่าไม่ให้นำปูฟรีซปูฟรีซคือปูที่แช่แข็งนะเอามาขายนะครับส่วนใหญ่เราจะเน้นปูของสดนะอย่างที่เท่าที่เห็นอยู่เนี่ยฮะแล้วอย่างถ้าเป็นประเภทปูแกะเนี่ยเราก็จะแกะกันวันต่อวันเลยเนื้อปูจะแน่นมากนะฮะมีความสดสะอาดนะครับนะฮะ ครับผม
อย่างตอนนี้ค่ะคือตลาดเนี้ยก็คือได้รับความ รู้จักจากทั้งในพื้นที่แล้วก็ คนที่มาท่องเที่ยวด้วย
ใช่ครับใช่ครับ รวมถึงเดี๋ยวนี้จะมีบริษัทร้านรวงต่างๆเนี่ยขายออนไลน์นะครับก็จะนำสินค้าที่เนี่ยไปแพ็คออนไลน์ส่งไปยังต่างจังหวัดภาคเหนือภาคใต้เดี๋ยวนี้ใช้เวลาการเดินทางกัน10 กว่าชั่วโมงนะฮะลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่เชียงรายทางอีสานอุบลอุดรขอนแก่นก็สามารถรับสินค้าได้ภายใน1 วันแค่นั้นเองครับครับผม
ท่านรองค่ะแล้วในส่วนของประมงพื้นบ้านจริงๆที่ เป็นคนประมงแถวเนี้ยมีการนำสินค้าขึ้นมาขายที่ตลาดของเราบ้างไหมคะ
อ๋อจริงๆของเราเนี่ยถือว่าเป็นแหล่งใหญ่เลย ในการผลิตไม่ว่าจะเป็นหอยแมงภู่นะครับถ้าท่านมองออกไปด้านนอกของข้ามตลาดเนี่ยจะเป็นแหล่งเลี้ยงหอยแมงภู่กับหอยนางรมเนี่ย ผมก็กล้ายืนยันว่าถือว่าใหญ่ที่สุดในย่านนี้แหละครับใหญ่มากและปริมาณเยอะมากนะครับประชาชนพื้นที่คือเรียนตามตรงอ่ะผมเชื่อมั่นว่ากว่า 50% ของชาวอ่างศิลาเนี่ยมีอาชีพประมง นะครับหาของทะเล มาจำหน่ายที่นี่เพราะฉะนั้นเราก็ยืนยันหอยแมงภู่เราจะได้สดสดสะอาดทุกวันนะครับหอยนางรมเนี่ยสดแกะมากันวันต่อวันเลยแม่ค้าเราขณะที่ขายอยู่เนี่ยก็จะมีพนักงานนั่งแกะหอยไปด้วยแต่เห็นว่าแต่ละล็อกเนี่ยเราแกะหอยแล้วสดเลยถ้าลูกค้ามาเที่ยวที่นี่แล้วต้องการของทะเลสดไม่ผิดหวังเลยครับนะฮะ
แล้วพอตั้งแต่เรื่องของผลกระทบด้านเศรษฐกิจ ราคาของสินค้าที่นี่อะค่ะ มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นหรือเปล่าคะ
คือในเรื่องของการปรับราคาสินค้าเนี่ยแต่ตอนนี้เราพยายามตรึงราคาไว้นะฮะในขณะที่ราคาน้ำมันค่อนข้างสูงมากเนี่ยจะสังเกตได้ว่าอย่างแต่ละร้านเนี่ยหอยแมงภู่เราก็ยังโล40 บาท3 กิโล100 บาทเนี่ยก็ถือว่าย่านนี้เราขายถูกที่สุดนะครับเพราะว่ามันอีกช่องทางหนึ่งเนี่ยตอนนี้เรียนตามตรงว่าในการเรื่องออกเรือเดินทะเลเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้ออกส่วนใหญ่ก็จะจับ สินค้าทางทะเลอยู่ชายฝั่งเพราะฉะนั้นต้นทุนในการผลิตเราก็ไม่สูงมากนะครับแล้วอย่างเป็นความห่วงใยประชาชนในพื้นที่ด้วยก็ต้องการให้เขาที่ได้ของสินค้าราคาไม่สูงมากนะครับ นะฮะ
แล้วในส่วนของพ่อค้าแม่ค้าที่ค้าขายอยู่ในตลาดแห่งนี้ ทางตลาดเองมีมาตรการช่วยเหลือในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้อะไรยังไงบ้าง
อ๋อจากช่วงที่ผ่านมาเรียนตรงในเรื่องค่าเช่าอะไรเราลดครึ่งราคาเลยฮะช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยแล้วเพิ่งจะปรับ สมดุลกันช่วงหลังนี่เองฮะ ครับผมนะฮะ
ก็ถือว่าปัจจุบันนี้พ่อค้าแม่ค้าอยู่ได้ผู้บริโภคอยู่ได้
อยู่ได้ครับอยู่ได้เลยครับที่นี่ครับครับผม
ให้ท่านลองเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะคะ
ครับผมอ่ะฮะ
มา ซื้อสินค้าที่ตลาดของเรา
ครับครับครับผมอ่ะสำหรับ นักท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือต่างประเทศนะฮะถ้าอยู่ในที่มา แวะเวียนมาจังหวัดชลบุรีนะครับตลาดประมงพื้นบ้านของเรานะฮะก็จะมีสินค้าจำหน่ายกันทุกวันนะครับแล้วก็มากกว่า400ร้านค้าที่อยู่ในพื้นที่นี้นะครับของก็จะมีเจ้าที่คอยดูแลตรวจตาท่านอย่างดีนะครับถือว่ายืนยันว่า สินค้าเราถูกและสดนะครับสำหรับเส้นทางที่มานะครับก็จะมาจากถ้ามาจากเส้นถนนสุขุมวิทนะครับก็เลี้ยวขวาเข้าตรงแยกอ่างศิลานะครับวิ่งตรงมาตลอดนะครับบนถนน3134ซึ่งเส้นทางนี้จะไปทะลุออก ชายหาดบางแสนได้นะครับผมหรือว่าถ้ามาเส้น มาเส้นมอเตอร์เวย์นะครับเลี้ยวขวาเข้าบางแสนแล้ววิ่งตรงยาวมาเลยครับมาจนสุดทางเข้าเส้นข้าวหลามนะครับจะเจอกับเส้นหาดบางแสนสาย2ก็เลี้ยวขวาขึ้นมาผ่านศาลเจ้านาจาไทจือนะครับลงมาก็จะเจอตลาดประมงพื้นบ้านนะครับขอบคุณมากครับ